แอนแอนแอนมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เมนูนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูสุดแสนจะอร่อยนะคะ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ ก็คือผัดแขนงน้ำมันหอยนะคะ เพื่อนๆดูสิคะสีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ กินง่ายกินดีอร่อยๆนะคะ ไปค่ะ เราไปเข้าครัวกันเลยนะคะ นี่นะคะ แขนงคะน้านะคะ เราจะใช้แค่ครึ่งเดียวมันเยอะไปนะคะ เขาซื้อมา 20 บาท มันเยอะมาก เราก็จะใช้แค่ 1 จานนะคะ นี่นะคะ พอดีทำเมนูข้าวต้มนะคะ ก็เลยจะใช้แขนงผัดน้ำมันหอยนะคะ นี่นะคะ น่ากินนะคะ เมนูนี้นะคะ ผัดผักนะคะ <laughs> เป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ นี่นะคะ แขนงเนี่ยมันก็จะช่วยในการป้องกันนะคะ ป้องกันอะไรหรือเปล่า ต้านการเกิดก่อมะเร็งนะคะ แล้วก็บำรุงผิวหนังนะคะ บำรุงเลือดสมานแผล สร้างระบบคุ้มกันนะคะ ให้ดีขึ้นนะคะ เขาบอกมีอีกมากมายนะคะ เพื่อนๆลองหาชมกันได้นะคะ เคล็ดลับในการทานนะคะ ในการกินนะคะ เพื่อบำรุงร่างกายเราด้วย <laughs> อันไหนที่มันแก่เราก็ออกนะคะ นี่นะคะ ก็ประมาณ 1 จานนะคะ เดี๋ยวเราไปล้างทำความสะอาดกันก่อนนะคะ นี่นะคะ เราก็เปิดเอาน้ำใส่นะคะ กะละมัง <laughs> เราก็จะมีเคล็ดลับในการล้างผักให้ดูสดและเขียวนะคะ เวลาเราทำออกมามันจะเขียวสวยนะคะ ก็คืออันนี้เราจะใส่เขาเรียกอะไรนะ โอ้ยนึกไม่ออกอีกแล้ว <laughs> นี่นะคะ ดูสิคะ น้ำส้มสายชู <laughs> <laughs> นี่นะคะ เราก็จะหยอดน้ำส้มสายชูไปหน่อยนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยเกลือป่นนะคะ เกลือป่นลงไป สักครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ขยโยขยเยว <laughs> คลุกเคล้าให้มันเบาๆนะคะ จะไม่ได้ช้ำนะคะ มันจะได้ไม่ช้ำนะคะ แล้วก็แช่ไว้สัก 2-3 นาทีนะคะ เสร็จแล้วก็ เนี่ยนะคะ มันจะมีตรงก้านเนี่ย เราก็เขย่าเขย่าน้ำนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางทีเศษทรายเศษดินอะไรมันจะอยู่ข้างในนะคะ เราก็ล้างให้สะอาดนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะหั่นแบบนี้นะคะ แล้วลงไปผัดแบบ ทั้งช่อมันเลยอ่ะ โอ้โห น่ากินมากๆเลย คิดแล้วแบบอยากกินเลยค่ะ <laughs> มาค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาส่งใส่จานนะคะ นี่นะคะ ใส่เรียบร้อย ดูสิคะ สีสันน่ากินมากเลย วัตถุดิบก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ นี่นะคะ 1 จานใหญ่ๆเลยค่ะ สีสวยไหมคะ เขียวขจี <laughs> น่ากินมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ดูสิคะ แขนงเนี่ยทำมาจาก พืชผักตระกูลอะไรรู้ไหมเอ่ย <laughs> นี่นะคะ ก็จะมีกระเทียมนะคะ ก็บุบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ 1 ถ้วยนะคะ พอประมาณนะคะ แล้วก็ซอสน้ำมันหอยนะคะ ใส่เยอะก็ยิ่งอร่อยนะคะ น้ำมันหอย <laughs> เสร็จแล้วก็ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำตาลทรายขาวนะคะ นี่นะคะ วัตถุดิบมีแค่นี้เองค่ะ ไม่ยุ่งยากนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำมันนี่นะคะ <laughs> ลืมน้ำมัน <laughs> นี่นะคะ ไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปลงมือผัดกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะลงมือผัดนะคะ เราก็จะเอาทุกอย่างมาเทรวมกันเลยค่ะ เป็น1จานนะคะ นี่นะคะ กระเทียมเทลงไปเลยค่ะ <laughs> มีเท่าไหร่ก็ใส่ให้หมดนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วย อะไรเอ่ย ซอสหอยนางรมนะคะ นี่นะคะ เทไปเลยค่ะ ใส่เยอะก็ยิ่งอร่อยนะคะ ซอสหอยนางรมนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวนะคะ เราจะใส่ไปทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็ลงไปผัดนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ ผงปรุงรสนะคะ นี่นะคะ เพื่อความอร่อยความนัวนะคะ <laughs> กลัวไม่อร่อย <laughs> ตามด้วยน้ำเขาเรียกอะไรนะ ซีอิ๊วขาวนะคะ นี่นะคะ พอประมาณนะคะ ไปค่ะ เสร็จแล้ว 1 จานนะคะ อ้าว ไม่ใช่ เดี๋ยวเรายังไม่ได้ผัด พอตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันนะคะ พอประมาณนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่พอรอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปทั้งหมดนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็โคเลโคเลนะคะ ใช้ไฟแรงนิดนึงนะคะ ลืมบอกไป ให้น้ำมันร้อนๆแล้วก็ไฟแรงนิดนึงนะคะ แล้วก็ลงไปผัดโคเล่โคเล่ดูสิคะ สีสันสีเขียวน่ากินมากๆเลยค่ะ ผัด เขาเรียกว่าอะไรนะ ผักสีเขียวเป็นผักที่มีประโยชน์นะคะ นี่นะคะ แล้วก็เติมน้ำไปนิดนึงนะคะ หลานบอกว่าขอน้ำเยอะๆหน่อย <laughs> จะลงไปดำน้ำ <laughs> ก็ชอบกินน้ำของที่มันมีน้ำๆนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสกันนะคะ ว่าจะโอเคหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ โอเคเลยค่ะ โอ้ เป็นคนทำอะไรอร่อยจริงๆ <laughs> ไม่ต้องเติมแล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวผัดโคเล่โคเล่อีกแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมาตักใส่จานเลยนะคะ เพราะผัดนานๆมันก็จะไม่ มันจะทำให้ผักเหนียวนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ แค่นี้เราก็จะพอแล้วนะคะ กระเทียมเนี่ยอร่อยมากๆเลยค่ะ <laughs> ขอบอก มาค่ะ เรามาตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยนะคะ นี่นะคะ หอมน่ากินมากๆเลยค่ะ เมนูนี้นะคะไม่ยุ่งยากนะคะ เมนูผัดแขนงน้ำมันหอยก็ไม่ต้องใช้วัตถุดิบอะไรมากมายนะคะ เนื้อสัตว์เราก็ไม่ต้องนะคะ <laughs> เราก็เอา แขนงกับน้ำมันหอยแค่นั้นเอง น่ากินมากๆเลยค่ะ กินกับข้าวต้มเนี่ยอร่อยอร่อยนะคะ เพื่อนๆ คลุกข้าวร้อนร้อนๆก็อร่อยนะคะ นี่นะคะ ใครสนใจเมนูนี้นะคะ ไปทำกินกันได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็ทำเมนูแสนอร่อยอีกแล้วนะคะ เป็น ผัดแขนงน้ำมันหอยนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ลองชิมความอร่อยกันนะคะ หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆ และก็ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมพรีเมียร์นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่มากๆนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิป และให้กำลังใจบ้านเก๋ๆ Channel เสมอมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืม กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ See you again tomorrow. Bye bye. Bye bye ค่ะ